าง
อ่า
ใจพิสุทธิ์
ก็ของเรื่องเราเป็นเรื่องที่สามเนอะแล้วก็ยังคงตามหาตัววิไลรำพาอยู่ว่าเอ๊ะจะได้มาเจอในเรื่องนี้หรือไม่แล้วก็เป็นเรื่องของเราจะเป็นเรื่องในโรงเรียนด้วยค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบเออเหมือนการเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือตัวรณจักรอะรับเด็กมาเลี้ยงแล้วตัวเอ่อมาเข้าโรงเรียนที่เราสองคนเป็นครูสอนอยู่แล้วเรื่องวุ่นๆก็จะเกิดในโรงเรียนด้วยค่ะ
อืมทางเราคู่เราเป็นไงบ้างฮะเราเป็นอะไรฮะเขาเรียก
ผมก็เป็นเป็นเอ่อรณจักรครับผมก็เป็นตำรวจอ่ากองปราบปรามครับผมก็อ่าอย่างที่พี่อุ้มเล่าให้ฟังครับก็คือมารับอ่าน้องมาเลี้ยงแล้วก็น้องคนนั้นก็เข้าเรียนกับเอ่อคุณคุณครูหนูพุก
ลิงมาแล้ว
รณจักรก็ได้อ้าวลิงลิงมาละโอ้
ฝั่งนี้ไหม
เนาะฟังไปหลับค่ะ
เธอคู่โทรคู่ฝั่งนี้ ตรงกลางจอบจอบให้น้องตรงกลางโอเคมาต่อต่อใคร
ครับรณจักรก็ไปแบบว่ารับส่งน้องที่โรงเรียนแล้วก็ได้เจอเอ่อคุณครูหนูพุกแล้วหลังจากนั้นก็หลงรักกันทันทีครับผม
นี่
นะฮะพวกเราละฮะ
ครับผมก็เป็นครูพระครูพละ
ภาระ
ครูคะ
ครูพละครับก็คือจริงๆตอนแรกคือเราแบบทำงานกับหนูพุกเราก็เจอเขามาแบบเหมือนเกือบเกือบตลอดอะ
ภาระ อืม
แล้วเขาก็จะเป็นผู้หญิงคนแรกที่เราชอบเพราะว่าเราเจอเขาทุกวันแบบชอบความแบบง่ายๆของเขาจนแบบเรื่องคนนี้เข้ามาเราก็จะเริ่มแบบเฮ้ย
เราก็จะเริ่มคอนฟ
ใครวะไม่ชอบหน้าละอะไรอย่างเงี้ย
lict กันนิดนึงแบบ เอ่อ
อืม
พอเรื่องราวมันดำเนินไปเราก็จะเจอกับหลิงหลิง
แอนนี่
แอนนี่ครับก็คือมาแบบเพียบพร้อมเป็นอะไรนะเป็นเซเลบ
เป็นเซเลบสมัยนั้น
สมัยนั้นด้วย
สมัยนั้น
เราก็จะมีความแบบจริงๆแรกก็ไม่ชอบเพราะว่าเหมือนด้วย character ของแอนนี่เขาจะเป็นคนที่แบบเพียบพร้อมแล้วก็มีความแบบสวยเลิศเชิดหยิ่ง
ใช
แล้วก็จะเราก็จะรู้สึกว่าเราอะต่ำเตี้ยเวลาเราอยู่กับเขา
่ค่ะ อื
อืม
แต่พอเราเจอปัญหาเราผ่านไปด้วยกันเราก็จะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นในในในตัวละครสองคนนี้ครับ
ม อืม
ไหนคุณเล่าแอนนี่สิ
แอนนี่เหรอคะแอนนี่ก็ตอนแรกคือต้องพี่จักรก็คือเท
ครับ
คนเดียวเลยค่ะเพราะว่าคิดว่าเราคู่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มองคนนี้เลยคือไม่ได้อยู่
อืม
<chuckles>
ในสายตานะคะใช่แล้วสุดท้ายก็ได้เรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่
คือ
ซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นครูแจ็ค
ครูแจ็ค นี
<laughs>
่
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเรื่องเราเชื่อมโยงกับภาคแรกยังไงบ้างฮะสำหรับใจพิสุทธิ์
เอ่อสำหรับตัวภาคแรกกับภาคเอ่อเป็นในเรื่องของตัววิไลลำพาที่หายไปในตอนเอ่อจุฑาเทพเนอะเราก็เหมือนกับว่าพอเขาหายไปอ่ะมันก็เรื่องราวก็ดำเนินต่อในรุ่นลูกก็คือมีจดหมายที่ส่งไปที่วังจุฑาเทพว่าแบบต้องการเหมือนแบบแค้นย่าอ่อนอะไรแค้นตระกูลจุฑาเทพมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนทุกคนก็เลยพยายามตามหาว่าวิไลลำพาอยู่ที่ไหน
อืม ครูใช่ ครับ
จนเหมือนกับว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องของเราแหละที่เอ่อตัวใจพิสุทธิ์เองอ่ะก็เหมือนกับว่าเนื้อเรื่องมันจะเอ่อดำเนินเกี่ยวกับว่าตามหาวิไลลำพาด้วยแล้วก็เป็นเรื่องความรักวุ่นๆของเราด้วยค่ะ
เราเป็นลูกของใครคะ
ผมเป็นลูกของรณพีครับผมพี่เจมาครับผม ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะได้ได้ดูมาก่อนไหมจากภาคนะ
ครับผม ได้ดูครับผมดูเรื่องของอ่ารณพีครับผมเหมือนแบบอยากจะเข้าใจว่าคุณพ่อเขาเป็นเอ่อคนยังไงแล้วมันจะ reflect ในตัวเอ่อของรณจักรยังไงบ้างครับเอ่มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามแบบว่า อืมใช้คำว่าขโมยความเท่จากคุณพ่อนิดนึงครับเหมือนเห็นเขาคือตัวละครของรณพีเท่มากๆครับผมก็พยายามให้รณจักรเท่สู้คุณพ่อได้ครับ
ฝากติดตามไหมฮะสำหรับใจพิสุทธิ์
ฝากเลยครับฝากเลย
นี่ต้องให้เทศ
โอ้ยอย่าเลยครับผมฝากไว้ไม่เป็น
พูดมา
อ่าก็ฝากติดตามละครใจพิสุทธิ์ของพวกเราด้วยนะคะ จริงๆอยากให้ติดตามทั้ง ห้า เรื่องเลยเพราะว่า
ใช่
เนื้อเรื่องของเราอ่ะคือเชื่อมโยงกัน แล้วก็ฝากแฟนๆจุฑาเทพนะคะ ติดตามพวกเรารุ่นลูกด้วยนะคะ
ห้ามพลาดครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ